สวัสดีครับ อู่แบงค์โบ๊ทนะครับ โบ๊ทแบงค์นาทำสีรถยนต์นะครับ วันนี้มารีวิวเจ้า All New นะครับ เป็นตัวท็อปมาอยู่แล้ว LDA เป็น 2020 ตัวเตี้ยครับ แล้วก็มาแปลงโฉมเป็นตัวสูง อุปกรณ์แท้เบิกทั้งหมดนะครับ ต้องขอย้ำก่อน ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาครอบนะครับ ไฟเลี้ยวตัดหมอกกันชนหน้า ตะแกรงหน้านะครับ ตัวล่าง ครับ ตัวคิ้วกันหินดีดนะครับ เราเบิกใหม่ให้หมดนะครับ แต่คันนี้ขาดทุนนะครับ อะไรช่วงคิ้วกันหินดีดผมจบราคาไปแต่ผมลืมคิดลูกค้านะครับ แล้วก็ จบราคานั้นไปเลยครับ ไม่บวกเพิ่มเติม อะไรผิดพลาดเราก็ต้องยอมขาดทุนนะครับรับสภาพ สีไม่มีเพี้ยนนะครับ ดูสีของเรากับสีศูนย์นะครับ นี่คือเป็นเกรดเคมีตัวธรรมดาครับ จะเงากว่าด้วยครับ สังเกตจากเสาได้ครับ ตัวประตู ก็มาดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเชื่อม ฝั่งนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ไปดูฝั่งโน้น ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวคลิปนี้เรารีวิวให้เต็มๆเลยนะ รายละเอียด ตามมุมตามอะไรต่างๆนะครับ ก็สนใจทำก็ดูจากคลิปแล้วก็ดูจากรูปถ่ายได้นะครับ ก็มีขั้นตอนการทำอธิบายงานประกันไปแล้ว ว่าอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องประกันภัยใช้ ประกันได้ต่อเมื่ออะไรยังไง และช่วยลดหย่อนได้เยอะเท่าไหร่รถต้องมีความเสียหายอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราไปขอเคลมโน่นนี่นั่นเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนแผงท้ายด้วยนะครับ แผงท้ายคือตัวไหน ตัวนี้นะครับ เลาะของตัวเตี้ยออก เปลี่ยนเป็นของตัวสูงเต็มระบบเลย ครับ พร้อมใส่แผ่นปิดตูด เดี๋ยวถ่ายแผงท้ายข้างใต้ก่อนนะครับ ครับสังเกตได้เลยครับ แผงท้ายเป็นของตัวสูงเต็มระบบ บางท่านก็ใช้แผงตัวเตี้ยนะครับ ก็จะประหยัดงบไปอีกประมาณ 5-6,000 บาท แต่ว่าถ้าแปลงทั้งทีก็ให้จบดีกว่าครับ อย่างพี่คนนี้ที่แรกก็จะใช้แผงเตี้ย แล้วก็แปลงแผ่นปิดตูดใส่คุยไปคุยมาก็บอกไม่สบายใจครับ ไหนๆก็ทำแล้ว จบอะไรเบิกแท้ดีกว่า ไม่เหมือนที่จุดเลยเนียบเลย รอยเชื่อมตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ ครับพอแปลงมาแล้วก็หล่ออย่างนี้เลย สังเกตนะครับ ผิวเป็นเปลือกส้มอันนี้คือสีเดิมของศูนย์นะ อันนี้เป็นสีเกรดธรรมดาของเรานะครับถ้าเราใช้เกรดท็อปมันจะเงากว่านะครับ มันจะเกินหน้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าจะซีเรียสเอา เพราะขนาดตอนนี้ก็ยังเงากว่านิดหน่อยนะครับ ดูรอยเชื่อมตะเข็บนะครับ แนวยา ฝาถังเอาน้ำมันคอถังทุกอย่างอุปกรณ์ครบครับ ถูล้อกันโคลนทุกอย่างมีให้ครบจบนะครับราคาที่แจ้งไป 50,000 กลางๆครับ จะเทิร์นของเดิมก็ได้นะครับแล้วแต่ โปรเจกต์ตัวเตี้ยครับแปลงตัวสูงของเราก็ได้ทำมาให้ลูกค้าชมแล้ว สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0868922789 ได้เลยครับ สอบถามปรึกษาได้ส่วนเรื่องงานประกันฟังรีวิวจากวิดีโอหน้าเพจได้เลย อุปกรณ์ของคันนี้ตอนกำลังพ่นนะครับเราจะมีหัวข้อคลิปไว้ให้อยู่นะครับ ว่าอธิบายเรื่องงานประกันก็เข้าไปรับฟัง ดูก่อนนะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากสอบถามนะไปรับฟังข้อมูลมาผิดๆแปลงนู่นนี่นั่นคือการทำมันก็เอาอะไหล่มาจับยัดใส่บ้างนะครับ เอารถเราไปทำชนบ้างจอดรถไว้14 วัน 15 วันเดือนหนึ่ง เดี๋ยวผมทำให้พี่เพิ่มส่วนต่างนี่นี่นี่แล้วรู้หรือเปล่าว่าเอารถเราไปทำอะไรบ้าง คิดดีๆนะครับ อู่ที่ยำอะไหล่รถเนี่ย กับอู่ที่ทำอะไรตรงๆอ่ะก็ลอง พิจารณาดูนะครับเพราะเราไม่ทำอะไรที่ เป็นการไปโกงเขานะครับไม่โกงประกันนะครับ ทำอะไรก็ตรงๆครับ เดินชมแผงท้ายอีกทีนะครับ อะไรทำได้ผมก็บอกได้อะไรไม่ได้มันเป็นอย่างนี้นะมีข้อ ของประกันนะไม่ใช่ว่าจะไปเบิกเขาอะไรเขาได้ทุกอย่างครับ บริษัทประกันเขาก็คุ้มครองนะครับเขาเปิดบริษัทเขาก็หวังผลกำไร นะครับถ้าจะไปโกงเขากินเขา แปลงนู่นจัดเก็บห้องเครื่องเปลี่ยนคาร์บอนอะไรนะ ผมว่าบริษัทเขาก็เจ๊งอยู่ไม่ได้ครับ แล้วก็ต้องตรวจสอบพนักงานนะครับเพื่อเหมือน ไม่ให้มีการทุจริตครับ เพราะเมื่อก่อนนะเขาไม่ทราบกันคือมันการทุจริตกันเยอะมาก ครับเดี๋ยวนี้เขาไล่เช็คไล่ตรวจต้องมีรูปถ่ายขั้นตอนการทำทุกอย่างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ความเสียหายรถชนมาเอาสองคันมาจัดฉากชนกันเขา เฮ้ยรถคันนี้ชนแปลกเขาก็ส่งฝ่ายตรวจสอบความเสียหายนะครับ เอามาตรวจรถว่าโอเครถคันนี้เกิดการเฮ้ยชนจริงหรือเปล่ามันมีเคสอย่างนี้แล้วนะครับ ลูกค้าไปจัดฉากกันมาเอง แล้วก็เปิดเคลมแล้วก็โดนประกันร้องนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่ได้เกิดเหตุจริงชนจริงคือเขาเอาซากอะไรมาสวมหน้า ครับอีกคันก็เอามาสวมแกล้งเป็นว่าชนกันนะครับเมคกันขึ้นมาโดนประกันฟ้องร้องนะครับ ฐานฉ้อโกงปรับ10 เท่าครับ ถ้าไม่อยากเป็นเรื่องคดีกันก็แปลงเป็นเงินสดเถอะครับ ไม่กี่บาทแล้วก็พวก ฝาหน้าคาร์บอนเงี้ยของเดิมมันก็ต้องมีความเสียหายไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทางประกันแค่สีถลอกเขาจะมาออกเป็นค่าฝาเดิมเปลี่ยนให้ทั้งฝาไม่ใช่นะครับ สีถลอกเราก็จะได้ค่าสี 2,500 3,500 นะครับในการจัดซ่อม แต่ถ้าสมมุติอุปกรณ์ฝาเดิม โดนชนนะครับดุ้ง บุบหรือว่ายุบอะไรเสียหายลักษณะนี้ครับนะ แต่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแค่ยกตัวอย่างนะครับ ทางประกันก็จะคืนเป็นค่า อะไหล่ของเดิมให้สมมติของเดิม10,000นะครับของใหม่ 18,000พี่ก็เบิก 8,000 ค่าฝาคาร์บอนนะครับจะลายไหนยังไงแบรนด์ไหนก็เลือกกันดูเอาที่ศรัทธา นะครับก็ประมาณนี้ไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็เต็มๆกับ ยีราฟครับ ผิดพลาดยังไงพูดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยถ้าสงสัยยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากรีวิวไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ